มีหลายเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวชาวจีนยังจำฝังใจว่าเที่ยวเมืองไทยไม่ปลอดภัย เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลไทยรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องพยายามสร้างความมั่นใจให้ได้ครับ ล่าสุดมีการออกมาตรการ และมีการไปลงนามร่วมมือกับ 8 พันธมิตรยักษ์ใหญ่ของจีน ด้านการท่องเที่ยวและบริการ คุณโบสุวตาพาไปดูบทสรุปของเรื่องนี้ครับ
เข้าใจว่าเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ด้านลบบนโลกออนไลน์เนี่ยบางเรื่องก็จะเป็น fake news บางเรื่องก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ create ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ปากต่อปากบอกต่อกัน
หลังโควิดมาเนี่ย พฤติกรรมนักท่องเที่ยวจีนก็มีการพัฒนาไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนและชิมช็อปแชะแค่นั้นนะคะ
ค่ะ เออ คนไทยในจีนวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปงานพิธีลงนามหนังสือแสดงเจตจำนง หรือ LOI ระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและ 8 พันธมิตรของจีน พร้อมพูดคุยเรื่องราวของการท่องเที่ยวที่กำลังเป็นที่จับตามองอยู่ตอนนี้ค่ะ
โดยนักท่องเที่ยวทุกคนจะได้รับความสะดวก ความปลอดภัยตลอดระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทย ทุกท่านครับ การลงนามแสดงเจตจำนงว่าด้วยความร่วมมือทางการท่องเที่ยวระหว่างการท่องเที่ยวของประเทศไทย และ 8 พันธมิตรชั้นนำของสาธารณรัฐประชาชนจีน ในวันนี้แสดงให้เห็นว่าไทยให้ความสำคัญกับการร่วมมือกับพันธมิตร เพื่อสร้างกรอบความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ในระยะยาว โดยมุ่งมั่นให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูความเชื่อมั่นในการเดินทางท่องเที่ยวประเทศไทยต่อไป
วันนี้นะคะก็เป็นงานลงนามความร่วมมือนะคะระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับหน่วยงานพันธมิตรทั้ง 8 หน่วยงาน ซึ่งหน่วยงานพันธมิตรทั้ง 8 หน่วยงานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าบริการของทั้ง 8 พันธมิตรมากกว่า 80% นั่นหมายความว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยเองให้ความสำคัญกับตลาดนักท่องเที่ยวในการที่จะใช้คอนเทนต์ในการที่จะทำงานกับพันธมิตรในการที่จะเอา Data มาตอบโจทย์พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวจีนและที่สำคัญในการที่จะ เป็นอนาคตในการที่ทำโปรโมชั่นเพื่อที่จะโปรโมทให้นักท่องเที่ยวจีนและนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างดีมากขึ้นค่ะ
เรามีช่วงระยะเวลาสั้นๆก่อนตรุษจีน เรามีนโยบายเร่งด่วนในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวจีนในช่วงนี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจะมี
ค่ะ
2-3 เดือนก่อนตรุษจีนถูกต้องไหมคะท่านผู้ว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็หลังจากที่เราเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ที่พารากอนเนี่ยนะคะก็ได้มีการตั้ง ศูนย์ที่เรียกว่า Situation Command Center โดยที่มีกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็น leader นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในศูนย์นี้เองเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบ 3 ส่วนที่สำคัญมากๆนะคะในการที่จะเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่และเทศกาลตรุษจีนคือหนึ่งในเรื่องของมาตรการความปลอดภัย มาตรการความปลอดภัยเนี่ยก็จะอยู่ในการดูแลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ตำรวจท่องเที่ยวร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในส่วนที่2เองเนี่ยก็ในส่วนของการเยียวยาฟื้นฟูสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะคะรัฐบาลได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วส่วนที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของพัฒนาในเรื่องของภาพลักษณ์สร้างความมั่นใจตรงนี้เองเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องทำยังไงฟื้นฟูเราจะมีการออกแคมเปญที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
Thai Always Care Care เนี่ยคือเราจะแสดงให้นักท่องเที่ยวได้เห็นนะคะว่าในความรู้สึกทุกความรู้สึกเนี่ยเราห่วงใยเราให้ความใส่ใจและที่สำคัญคือเราต้องการที่จะรักษาประสบการณ์นักท่องเที่ยวอย่างดีที่สุดด้วยการที่จะ add on ในเรื่องของความปลอดภัยเข้าไปนะคะ
อืม
ตอนนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับทางด้านของตำรวจท่องเที่ยวเราจะต้องประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ super app ในการที่จะช่วยนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น Police I Alert You แล้วเราก็ทำงานกับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดนะคะในการที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการที่จะยกระดับในการใช้ข้อบังคับกฎหมายกับการกระทำความผิดในทุกๆรูปแบบและที่สำคัญค่ะก็ในส่วนของผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตอนนี้ก็มีการยกระดับมาตรฐานการบริการมาตรการสาธารณสุขแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ว่าพูดถึงเรื่องของข่าวลือต่างๆในโซเชียลของจีนการปรับภาพลักษณ์ในช่วงนี้เรามีวิธีการมาตรการอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ภาพลักษณ์บนโลกออนไลน์ก็ต้องใช้สิ่งต่างๆบนโลกออนไลน์ในการที่จะไปขยายวงกว้างน้ำดีก็ต้องเข้าไป flood น้ำเสียคือน้ำเสียตอนนี้เข้าใจว่าเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ด้านลบบนโลกออนไลน์เนี่ยบางเรื่องก็จะเป็น fake news บางเรื่องก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ create ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ปากต่อปากบอกต่อกันดังนั้นเนี่ยตอนนี้เองเนี่ย experience จริงของนักท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ก็ขอให้ได้มีการขยายต่อในวงกว้างว่าแล้วประสบการณ์จริงที่เดินทางในระหว่างการท่องเที่ยวเนี่ย ท่านได้พบอะไรบ้างในขณะเดียวกันในส่วนงานภาครัฐเนี่ยภาครัฐก็ได้มีการ feed เอาในเรื่องของคอนเทนต์ที่ภาครัฐได้เตรียมการรองรับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกและในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุการป้องกันในสิ่งต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่เป็น negative กับทางด้านของนักท่องเที่ยวไว้อย่างมากนะคะก็คิดว่าพวกเราอยากจะให้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการที่จะสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นความจริงข้อมูลที่เป็น fact แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวความร่วมมือในวันนี้เองนะคะกับทางด้านของผู้ประกอบการพันธมิตรต่างๆเนี่ยซึ่งแต่ละพันธมิตรเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีอาวุธที่สำคัญมากก็คือในเรื่องของอาวุธออนไลน์ในเรื่องของดิจิทัลเราก็จะได้มีการส่งข้อมูลที่เป็นจริงของหน่วยงานต่างๆความพร้อมของผู้ประกอบการแล้วก็ให้ทางด้านของพันธมิตรได้มีการ ส่งต่อขยายผลต่อให้กับ member และก็สมาชิกค่ะ
และเรายังได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้อำนวยการสำนักงานปักกิ่งอีกด้วยนะคะ
ต้องเรียนถามผออย่างนี้ค่ะ วันที่เห็นในงานเซ็น LOI มี partner ทั้งหมด
ค่ะ
8 เจ้าด้วยกัน
ใช
ต้องมาไล่เรียงกันดูว่า
่
8 เจ้านี้เขามาทำอะไรบ้าง
ค่ะ
บางเจ้าเนี่ยพอฟังชื่อปุ๊บเรารู้เลย
ค่ะ ใช่ใช่
ว่าเขาน่าจะร่วมมือกับทททได้
ด้านใดฮะ
บางเจ้าเนี่ยฟังชื่อปุ๊บ
มี question mark
งงเลยค่ะ ว่าเอ๊ะเขามาทำอะไรในงานนี้ต้องรบกวนผอไล่เรียงให้เราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ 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 ก็ใน8รายเนี่ยพี่คิดว่าถ้าจะให้ง่ายเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มเลย3 กลุ่มเนาะกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์เรื่องข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยี
ค่ะ อืม
ซึ่งได้แก่หัวเว่ยนะคะซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำในด้านเทคโนโลยีของจีนอยู่แล้วแล้วก็มี iQIYI นะคะที่เป็นเรื่องคอนเทนต์เนาะแล้วก็
ค่ะ
Sina News ค่ะจะมีแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยตรงก็จะเป็น RC Trip
ค่ะ
Jgo Trip เหมยถวน Spring Airlines นะคะสุดท้ายก็เป็นเรื่องการใช้จ่ายเงินก็คือ Alipay ถ้ามองง่ายๆแบบนี้ก็คือเป็นกลุ่มนี้เราก็จะมองออกนะคะว่า เราพยายามที่จะ sign LOI เนี่ยเพื่อที่จะให้การบริการกับนักท่องเที่ยวจีนทุกมิติของการเดินทางประมาณแบบนั้น
ในแต่ละเจ้าเขาก็จะต้องมีรูปแบบลักษณะของความร่วมมืออย่างเช่นหลายคนสงสัยแน่นอนหัวเว่ยในประเทศไทยเนี่ยหลายคนไม่ทราบ
ค่ะ
ว่านอกจากขายโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยเขายังเป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของการสื่อสารเป็นช่องทางการสื่อสารอีกด้วยกรณีหัวเว่ยนี่เขาร่วมมือยังไงคะพอ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะหัวเว่ยเนี่ยก่อนอื่นเราต้องมองก่อนว่า segment ในตลาดจีนเขาใหญ่มาก Active User เขาที่เป็นโทรศัพท์พับเปิดได้เนี่ยซึ่งถือว่าเป็น
อืมอืม
High End เนี่ย580 ล้านคน
อืม
นะคะผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์มของหัวเว่ยเองเนี่ย780 กว่าล้าน
อ๋อที่เขาเขียนเอง
ใช่
ที่เป็นของเขาเอง
ใช่
อืม
ดังนั้นแล้วทุกแพลตฟอร์มของหัวเว่ยเอง หรือว่าผู้ใช้ไม่ใช่แต่เฉพาะโทรศัพท์มือถือค่ะหัวเว่ยที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม
เหมือนเวลาเราเปิดคอมเราเปิดคอมขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นวิวประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้น
อ๋อ
หัวเว่ยเองก็เสนอมาว่า สำหรับผู้ใช้ทีวีที่บ้าน
ค่ะ
กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆเนี่ยเปิดทีวีขึ้นมาก็จะเห็น
เห็นวิวประเทศไทยเห็นความสวยงามทะเลภูเขา
ใช่ ถูก เห็นคอนเทนต์นู่นนี่นั่นที่เราจะเสนออันนั้นคือไม่ใช่แต่ว่าโทรศัพท์เท่านั้นนะคะซึ่งโทรศัพท์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเขามีช่องทางที่จะ
อื ม ค่ะ
ให้เราช่วยเผยแพร่คอนเทนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับเมืองไทยนะคะ
อืม
ทีนี้ แพลตฟอร์มทั้ง8 partner ทั้ง8เนี่ยที่มาร่วมมือเซ็น LOI กับเราเนี่ยจุดหนึ่งที่เป็นจุดร่วมเห็นเหมือนกันก็คือเราจะพัฒนา ให้เกิดการเดินทางของนักท่องเที่ยวกลุ่ม คุณภาพ
อืม
ค่ะ
คำว่ากลุ่มคุณภาพของผอนี้แปลว่ายังไงคะ
กลุ่มคุณภาพก็คือหนึ่งไปเที่ยวเมืองไทยแล้วเนี่ยก็
ค่ะ
เลือกซื้อสินค้าและบริการเช่น
อืม
โรงแรมร้านอาหารหรือว่าการเดินทางที่มันไม่ได้เป็น mass tourism อีกต่อไป
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ย คนจีนไปเที่ยวไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยเนาะต่างประเทศเนี่ยก็จะไปเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนาะ 30-40 คนเดินตามธงไปอะไรเงี้ยค่ะนี้หลังโควิดมาเนี่ยพฤติกรรมนักท่องเที่ยวจีนก็มีการพัฒนานะคะพี่คิดว่าเขา มีความ sophisticate เพิ่มขึ้นเหมือนมีความ
อื ม
ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนและชิมช็อปแชะแค่นั้นนะคะไม่ใช่ว่าไปทริปหนึ่ง3จังหวัด5จังหวัดไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ เอ่อ ชะโงกทัวร์อะไรแบบนั้นไม่มีแล้วอ๋อ
ไม่มีแล้วใช่ค่ะก็จะลึกยิ่งขึ้นนะคะก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นคุณภาพมากขึ้นยินดีที่จะจ่ายเพิ่มเพื่อให้ได้คุณภาพ
ค่ะ อื
ค่ะ
มแปลว่าในแต่ละท้องที่เขาจะอยู่นานขึ้น
อยู่นานขึ้น
เม็ดเงินที่จะสเปนมากขึ้น
มากขึ้นใช่นี่เพิ่งเห็นตัวเลขส่วนกลางเพิ่งส่งมาให้คือก่อนโควิดเนี่ยค่าใช้จ่ายเฉลี่ยไปเมืองไทยนั้นจะตกประมาณต่อวันเนี่ยค่ะประมาณ
อืม ค่ะ
5,000 ถึง 6,000 บาทตอนนี้ขึ้นไปถึง 7,000 กว่าบาทต่อวันค่ะแล้วก็อยู่นานขึ้น
อ๋อ ค่ะ
destination ที่แบบเดินทางไปทริปหนึ่งเนี่ยแค่ 1.5 จังหวัดเท่านั้นเอง
อ
ก็คือืว่าอาจจะไปเที่ยวกรุงเทพพัทยา
ม
แค่นั้น
อืม
ภูเก็ตกรุงเทพเพื่อกลับมาช้อปปิ้ง อย่างตอนนี้ปริมาณจำนวนคนจีนที่เดินทางออกไปไทยเนี่ยหรือเดินทางออกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมันน้อยลงกว่าตอนช่วงโควิดมากๆนะคะส่วนหนึ่งก็คือว่ากลุ่มคนที่ยังมีความสามารถในการที่จะบริโภค การเดินทางได้เนี่ยมันลดลงกว่าแต่ก่อนอาจจะเป็นด้วยตัวเศรษฐกิจเอง หรือว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าเครื่องบินเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะ ดังนั้นคนที่เดินทางไปได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีกำลังจริงๆที่จะสามารถไปได้
อืม ขอบพระคุณผอมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
พฤติกรรมชิมช็อปแชะในหมู่นักท่องเที่ยวชาวจีนนั้นกำลังจะหายไปนะครับเน้นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพมากกว่าปริมาณ แต่ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวรูปแบบใดนโยบายของรัฐบาลไทยที่น่าสนใจและต้องผลักดันให้รู้สึกให้ได้ก็คือ Thais always care หรือคนไทยแคร์คุณเสมอ แล้วกลับมาพบกับรายการจับจ้องมองจีนได้ใหม่ทุกวันเสาร์ 14:45 น.ทาง Nation TV 22 สวัสดีครับ